ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวสุดพิเศษบนช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับอีกหนึ่งความงดงามแห่งโลกยนตรกรรม นี่คือ Hyundai Elantra ปี 2026 สีขาวสะอาดตาที่ยืนตระหง่านอยู่ภายในโชว์รูมหรูระดับพรีเมียม นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์คันหนึ่งแต่มันคือการแสดงออกถึงความสง่างาม เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ล้ำยุคอย่างแท้จริง และเราจะพาคุณไปชมทุกรายละเอียดอย่างใกล้ชิด เมื่อคุณก้าวเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ สิ่งแรกที่สะกดทุกสายตาคือมุมมองด้านหน้าของ Elantra ใหม่ในปี 2026 ภายใต้แสงไฟนุ่มนวลของโชว์รูมตัวถังสีขาวเงางามเปล่งประกายอย่างมีระดับ ด้านหน้าของรถได้รับการออกแบบใหม่อย่างโดดเด่น กระจังหน้าดีไซน์ทรงเรขาคณิตที่ทันสมัย ดึงดูดทุกสายตาไฟหน้าเลดที่เฉียบคมดูทรงพลังให้ภาพลักษณ์ที่มั่นใจและล้ำสมัย พร้อมกันชนหน้าที่ดูสปอร์ตเพิ่มความเร้าใจให้กับรูปลักษณ์โดยรวม ฝากระโปรงหน้าโค้งเรียบแต่เปี่ยมไปด้วยพลัง ไหลลื่นสู่กระจกหน้าอย่างลงตัว ลองสังเกตดูว่าการใช้สีขาวนั้นช่วยขับให้เส้นสายของตัวรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น เส้นสายคมชัดทรงพลังรายละเอียดสีดำและโครเมียมที่แต่งเติมอย่างพอดีทำให้เกิดมิติที่หรูหราและกลมกลืน มุมมองด้านหน้าไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์ แต่มันคือการสร้างความประทับใจแรกที่ไม่มีวันลืม เมื่อเราเดินอ้อมไปยังด้านหลังความประทับใจก็ยังคงอยู่ด้านท้ายของ Elantra รุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ไฟท้ายเลดแบบคาดยาวเชื่อมกันด้วยแถบไฟสุดล้ำ ให้ความรู้สึกไฮเทคและล้ำสมัยอย่างแท้จริง ฝากระโปรงท้ายทรงสปอร์ตมาพร้อมสปอยเลอร์ในตัวที่เสริมความโฉบเฉี่ยวอย่างลงตัว จากมุมมองด้านหลังแบบสมบูรณ์แบบนี้ คุณจะเห็นกันชนหลังที่ดูแข็งแกร่ง พร้อมปลายท่อไอเสียแบบโครเมียมคู่ที่ให้กลิ่นอายของความสปอร์ตอย่างพอดี กระจกหลังลาดเอียงอย่างนุ่มนวล ช่วยเสริมให้รูปลักษณ์ของรถดูไหลลื่นและพลิ้วไหวอย่างมีระดับ ล้ออัลลอยดีไซน์พรีเมียมเสริมความสง่างามให้กับตัวรถได้อย่างไร้ที่ติ แต่จุดที่ทำให้รถคันนี้กลายเป็นประสบการณ์ที่แท้จริง คือตอนที่คุณเปิดประตูและเข้าไปภายในห้องโดยสาร ยินดีต้อนรับสู่ภายในของ Hyundai Elantra ปี 2026 ที่ซึ่งความทันสมัยและความหรูหราถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ทันทีที่คุณนั่งลงบนเบาะหนังคุณภาพสูง ที่มีลวดลายตะเข็บด้ายที่ประณีต คุณจะรู้สึกได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด เบาะนั่งออกแบบมาอย่างสรีระศาสตร์ นั่งสบายรองรับทุกสรีระ แผงคอนโซลหน้าต้อนรับคุณด้วยจอดิจิทัลแบบโค้งไร้รอยต่อ ที่รวมทั้งหน้าปัดแสดงผลและระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ในหน้าจอเดียว การแสดงผลคมชัดตอบสนองไวและให้ประสบการณ์การใช้งานที่ล้ำยุค หน้าจอนี้สามารถแสดงทุกอย่างได้ตั้งแต่ระบบนำทาง ความบันเทิงไปจนถึงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ระบบไฟ ambient light ภายในห้องโดยสารสามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ สร้างบรรยากาศให้เหมาะกับทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านุ่มนวลในค่ำคืน หรือสีแดงแรงกล้าในโหมดสปอร์ตคอนโซลกลางถูกออกแบบอย่างมินิมอล ใช้งานง่ายสะอาดตาพร้อมฟังก์ชันอย่างการชาร์จแบบไร้สาย ช่อง USB-C และระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม แม้แต่นั่งอยู่เบาะหลังก็ยังสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความสบาย พื้นที่วางขากว้างขวางวัสดุภายในคุณภาพสูงและห้องโดยสารที่เงียบสงบมอบประสบการณ์การเดินทางที่ผ่อนคลาย พร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดให้แสงธรรมชาติเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกโปร่งโล่ง แม้ว่าในวิดีโอนี้เราจะเน้นที่ดีไซน์และความงาม แต่ก็ไม่อาจละเลยสมรรถนะของ Elantra ปี 2026 ได้เลยใต้ฝากระโปรงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ตั้งแต่ระบบไฮบริดประหยัดน้ำมัน ไปจนถึงเครื่องยนต์เทอร์โบที่แรงและนุ่มนวล ระบบพวงมาลัยตอบสนองฉับไวและแชสซีที่ออกแบบมาให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจ สมดุลทั้งพลังและความประหยัดในแบบที่คนยุคใหม่ต้องการ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือสเปคแต่มันคือ ความรู้สึก ความรู้สึกเมื่อคุณมองเห็นรถคันนี้ ความรู้สึกเมื่อคุณได้นั่งอยู่ภายใน และความรู้สึกเมื่อคุณได้ขับเคลื่อนมันไปบนท้องถนน Elantra ปี 2026 สีขาวในบรรยากาศของโชว์รูมหรูหราเช่นนี้ ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือประสบการณ์เป็นนิยามใหม่ของความสมบูรณ์แบบในยุคปัจจุบัน หากคุณเคยมองข้ามรถซีดานคันนี้จะทำให้คุณต้องคิดใหม่อีกครั้ง มันไม่ใช่แค่หรู แต่มันเปลี่ยนนิยามของความหรูหราใหม่ทั้งหมด ขอบคุณที่รับชมการรีวิวพิเศษนี้ของ Hyundai Elantra ปี 2026 สีขาว หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราและคอมเมนต์ด้านล่างว่าอะไรในรถคันนี้ที่คุณชอบที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขับขี่อย่างมีสไตล์และใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจ